สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับเมื่อคืนนะครับบอสบอยซ้อแอนนะครับมีงานร่วมกันอยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มี ฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะทำการแสดงได้แอดมินก็เลยหยิบบรรยากาศนะครับมาฝากแฟนคลับนะครับบางช่วงบางตอนนะครับมาอัปเดตให้แฟนคลับได้ทราบกันนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบนเวทีนะครับ
มีที่สิ้นสุดแบบนี้หมอลำใจกันร้อยแดนเซอร์เสียง เสียงเพลงที่ครวญฝากตามลมหวนดังมาหวานแวว เริ่มซอยชายแววมาอีกแล้วน้องใหม่ของแฟนไอ้หนุ่มหน้ามนลูกคนจนขอก้มกราบแฟน ถนนก้าวมาหาแฟนไกลเหลือแสนปากน้ำขวางทางตาสู่วงการ ผ่านมาบางทีใจปอ บางวันก็ท้อ ก็ฝันเห็นพอลางลาง กราบธรณีช่วยลูกทีให้เพศเบาบางเห็นป่าสางแสงสว่างอรุโนไทยใจเกินร้อยลบพลังตังหาเต่ามันซาซาบางหน้าให้เบิ่งแฟนลบยากแค่ไปนอนสร้างฝันขอให้บ่อยสิริชัยสิ่งที่ฝันเป็นจริงได้เสียง เอามือถือไม้เป็นให้แรงใจแล้วไปสองหน้าสู้ที่ยังประมาเพื่อนยิ้มราแบบยังอายเอาเสียงนี้แทนมือกราบแฟน เสียงของบอยกราบเอื้อยกราบอาย กราบป้าลุงกราบคุณน้า คุณยายฝากบอยไว้ ห้องใจ สักคน บอยบอยใจเกินร้อย ชื่อนี้นั้น ฝากไว้กลางใจปวงชน บอยคนนี้เป็นสมบัติของทุกคน ขอบคุณล้น มีวันนี้ดีใจจังพวกรังเป็นพลังยิ่งใหญ่ขอเป็นทาสรับใส่พระคุณนี้ต้องได้ถอนนี่เสียงบอยที่กำลังออดอ่อนโดยสำนึกในจิตบอยนี่มาเป็นนี้ บ่แม่นมา ลบปองลาย นะครับและทีมงานบ้านเอวีอุบลราชธานีครับ
เพื่อนลำเปล่าจ้า
ขอบคุณพี่ปิ๊กด้วยนะฮะ
เพื่อนลำปาวผู้บ่าวนั้นให้มาเจอน้องเนียงละเมอไม่มีใคร ล่องลอยแล้วหัวใจน้องกลายเป็นสายดาวสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนโส นุ่มเมืองลำดำอายทำให้ช้ำดวงแม่อายนั้นไปเทคแค่สาวไม่มายืนห่วงอกหักแล้วหัวใจคนไม่ยอมน้ำตาสาวหน้าในหลวงอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่า แน่พี่จ๋าสาวลำปางผิดบังเลยนักที่เคยมาส่งการมาห่วงมาฟังความไม่เบาเลยเสามาเจอเปิดทะเลอยู่กันคนเดียวสัตว์เดียวหัวใจบอกมาหาน้องกันคนละกันของแนวได้กันคนละกันของแนวได้เหลือใจอายก่อนเลยเหลือเรือฟ้าบังเลยน้องก็ไม่เคยใส่ตาสักเลยฮักเดียวนั้นก็คืออายอยากจะสายเพื่อเราไปคุณอยากเอาจนมาเสียสูญหรือว่าบุญของเราบ่มีหรือว่าบุญของเราบ่มี โอ้ยได้ชาเสียทีบางทีบางหัวบางฟังหัวไม่เบาเลยเศร้าก็สนหักกับต้นฟังเขาคนละมาก็ยังโทรหาบอกเคยบางเป็นได้จะสิ่งมันได้จนเงาทุกอะไรมาเศร้าไปโทรบอกมาให้มันลาคุณพี่ไปใส่ใจมันลาคุณพี่ไปใส่น้ำแต่น้องเลยลิ้นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอายขอบคุณค่ะ คนละกันของแนวได้กันคนละกันของแนวได้เธอใจอายก่อนเลยทุกเดือนเดือนว่าบังเลยแต่ก็ไม่เคยใส่ตาสักเดียวฮักเดียวนั้นก็คืออายแต่จะสายเพื่อเราคอยคุณอยากเอาจนมาเสียศูนย์หรือว่าคนของเขาบอกมีหรือว่าคนของเขาบอกมีเสียเฮ็ดพี่บางทีบางคนเสียพี่บางทีบางคนบางฟังความไม่เบาเลยเศร้าก็สนฮักเราต้นฟังก็คนละมาก็ยังโทรหาบอกเคยบางเป็นได้จะสิ่งมันได้จนเงาทุกอะไรมาเศร้าโทรบอกมาใจมาลาคุณพี่ไปใส่ใจมาลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งเลยลิ้นอยู่ลำเปล่าอาย อยู่ลำเปล่าอาย แดนเซอร์ตัวน้อย น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้องขอให้มีความสุขหลายๆขอบคุณ
และนี่คือบรรยากาศนะครับบางช่วงบางตอนนะครับที่หยิบมาอัปเดตหยิบมาพูดคุยกันที่เขื่องในนะครับจังหวัดอุบลราชธานีในค่ำคืนวันที่ 23 ของหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็มีซ้อแอนด้วยส่วนวันนี้นะครับวันที่ 24 อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่วัดบ้านผือนะครับอำเภอโพศรีสุวรรณมีซ้อแอนด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับท่านไหนที่อยากจะไปติดตามไปให้กำลังใจนะครับบอสบอยซ้อแอนรู้สึกว่าซ้อแอนจะมี2งานนะครับแต่อยู่ที่ศรีสะเกษเหมือนกัน สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็วันนี้บอสบอยก็บอกว่ามีธุระนะครับต้องเดินทางกลับมาที่ขอนแก่นก่อนที่จะ เดินทางกลับมาที่ศรีสะเกษนะครับก็ ฝากแฟนคลับนะครับแล้วก็นี่คือการมาอัปเดตนะครับดูแล้วหน้าเวทีนี่ สนุกจริงๆนะครับสำหรับบ้านนี้บอกเลยว่าสนุกจริงๆนะครับถึงแม้ว่าช่วงต้นๆอาจจะมีฝนโปรยปลายมานะครับบางช่วงบางตอนแต่แฟนคลับก็ยังหนาแน่นนะครับร่วมสนุกกันเต็มหน้าเวทีเลยก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับที่แฟนคลับต่างก็ไปรอชมไปให้กำลังใจบอสบอยแล้วก็ซ้อแอนแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออัปเดตข่าวสารนะครับของงานที่ผ่านมาที่อุบลแล้วก็งานค่ำคืนนี้วันที่ 24 ที่ศรีสะเกษนะครับ